พลิกฟ้าสยบปฐพี The Legend of Futian ตอนที่ 1527 สายธารแห่งชีวิต หวันโชยี่ชักดาบกลับและก้มศีรษะลงดวงตานึกของเขาดูตกตะลึงอย่างไม่มีที่ติในขณะที่เขามองไปที่ชายหนุ่มที่สง่างามและหล่อเหลา เขานึกถึงช่วงเวลาสั้นๆที่เย่ฟู่เทียนฝึกฝนที่ภูเขาไท่ซวนเขาได้เข้าไปในพระราชวังดนตรีเพื่อฝึกฝนศิลปะกู่ฉินและได้ไปที่เหวดาบเพื่อศึกษาดาบเขาเงียบและถ่อมตัวเจียมเนื้อเจียมตัวและยับยั้งชั่งใจเขาไม่ได้ต่อสู้กับใคร ใครจะคิดว่าชายผู้นี้ซึ่งฝึกฝนอย่างเงียบๆบนภูเขาไท่ซวนซึ่งทุกคนคิดว่าเป็นเพียงชายหนุ่มที่โชคดีแท้จริงแล้วคือผู้ที่เรียนรู้เพลงดังของพระราชวังดนตรีและได้เสร็จสิ้นการโจมตีครั้งที่สองของดาบศักดิ์สิทธิ์ที่หายวับไปรอยแยกแห่งสรรพสิ่งเขาได้เอาชนะผู้ฝึกตนอัจฉริยะของเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ซีหลิงโดยใช้พลังของเขาเองเท่านั้น เขาเป็นคนที่มีอำนาจมากแต่ผู้คนในภูเขาไท่ซวนกลับไม่รู้สึกภาคภูมิใจในตัวเขาแม้แต่น้อย อันที่จริงเขาเพิ่งฝึกฝนที่ภูเขาไท่ซวนเพียงไม่กี่เดือน หลัวเย่รู้สึกเช่นเดียวกันและหัวใจของเธอก็สับสนวุ่นวายเมื่อเธอนึกถึงวิธีที่พวกเขาแนะนำเซินจิงให้ตั้งใจฝึกฝนอย่างต่อเนื่องใบหน้าของเธอก็เปลี่ยนเป็นสีแดง ดูเหมือนว่าคนที่ช่วยให้เธอปลดเปลื้องวิชาดาบมากขนาดนั้นในตอนนั้นคือเซินจิง ดังนั้นเมื่อเธอกับพี่ชายหวันโชยี่ต่อสู้กันเซินจิงจึงเล่นกู่ฉินดนตรีกู่ฉินช่วยกระตุ้นทักษะดาบของเธอและไม่ใช่แค่โชคที่สิ่งนี้เกิดขึ้นเซินจิงตั้งใจเล่นกู่ฉินเพื่อช่วยเธอเธอรู้สึกมืดมนเล็กน้อยเธอควรจะตระหนักทันทีว่าเย่ฟู่เทียนเล่นงานชิ้นเอกของเขา เจ้าเป็นคนช่วยให้ข้าทะลวงไปสู่ระดับถัดไปใช่ไหมเธอกระซิบกับเย่ฟู่เทียน เย่ฟู่เทียนมองมาที่เธอและยิ้มไม่ต้องกังวลเรื่องนี้องค์หญิงหลัวเย่ท่านอยู่ห่างจากระดับถัดไปเพียงไม่กี่ก้าวต่อให้ไม่มีเพลงของข้าเจ้าก็ยังทำแบบนั้นได้ในเร็วๆนี้ ทำไมเจ้าถึงเลือกช่วยข้าด้วยวิชาดาบของข้าหลัวเย่ถามน้ำเสียงและทัศนคติของเธอแตกต่างไปจากที่เคยเป็นมาอย่างสิ้นเชิงเธอรู้สึกขัดแย้ง เพราะข้าได้ติดต่อกับท่านที่เมืองไท่ซวนกลับกลายเป็นว่าโชคดีมากเย่ฟู่เทียนกล่าวด้วยรอยยิ้มหลัวเย่ตกตะลึงแล้วดูเหมือนเธอจะนึกอะไรขึ้นได้เธอมองไปที่เย่ฟู่เทียนราวกับว่าเธออยู่ในภวังค์ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นนักดาบลึกลับเช่นกัน เธอยิ้มหวานและพูดว่าขอบคุณ เย่ฟู่เทียนยิ้มอีกครั้งแต่ไม่ได้พูดอะไรอีกในเรื่องนี้เขามองไปทางอื่นและพูดว่าเราควรจัดการเรื่องนี้ ในขณะนั้นมังกรปีศาจยังคงเฝ้าระวังอยู่ร่างใหญ่ของเขาลอยอยู่ที่นั่นและเขาจ้องไปที่เย่ฟู่เทียนเขาดูระแวดระวังมากคนเหล่านี้ได้ฆ่าชายชราจริงๆชายชรามีอานุภาพมากพอที่จะข่มขู่เขาดูเหมือนว่าหากเป็นการต่อสู้เขาจะไม่สามารถต้านทานผู้ฝึกตนของมนุษย์เหล่านี้ได้ ไม่มีทางที่เจ้าจะได้ผลไม้นี้เจ้าแข็งแกร่งพอที่จะไปคว้าผลไม้จากที่อื่นจะมาเสียเวลาที่นี่ทำไมเสียงของมังกรเหมือนฟ้าร้องหากพวกเขาใช้กำลังโจมตีเขาและเขาไม่สามารถต่อต้านทานได้เขาจะกินผลไม้นั้นทันที ถ้าเจ้ากินผลไม้เราจะไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากกินเนื้อมังกรและดื่มเลือดมังกรเย่ฟู่เทียนกล่าวด้วยรอยยิ้มเมื่อเขาได้ยินสิ่งที่เย่ฟู่เทียนพูดการแสดงออกของมังกรก็มืดลงสายฟ้าที่น่ากลัวส่องประกายในดวงตาของเขาขณะที่เขาจ้องไปที่เย่ฟู่เทียนอย่างจดจ่อ มนุษย์คนนี้ไร้ยางอายอย่างสมบูรณ์ เสียงคำรามต่ำดังออกมาจากปากของเขาสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์แวบวาบและแสงอันดุเดือดส่องประกายในดวงตาของเขา เย่ฟู่เทียนก้าวไปข้างหน้าโดยยังคงถือกู่ฉินของเขาไว้หวันโชยี่หลัวเย่และคนอื่นๆตามเขาไปโดยยอมรับเขาเป็นผู้นำของพวกเขาโดยไม่รู้ตัว ตอนนี้พวกเขาเข้าใจความปรารถนาของจักรพรรดิไทซวนแล้วเย่ฟู่เทียนเป็นผู้พิทักษ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกเขาที่นี่ โชคไม่ดีที่เมื่อเย่ฟู่เทียนช่วยพวกเขาเอาชนะหลี่ซุนและยึดผลไม้จุนมู่ก็โลภมากด้วยความแข็งแกร่งและพรสวรรค์ที่เขาแสดงออกมาแม้ว่าไม่มีพวกเขาเย่ฟู่เทียนก็สามารถเอาชนะหลี่ซุนได้ด้วยตัวเองและนำผลไม้นั้นไปทำไมเขาถึงให้ผลไม้ใดๆแก่จุนมู่เขาพยายามจะขโมยมัน การให้ผลไม้สองผลแก่พวกเขาเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้ว จุนมู่ทำเช่นนี้ทำให้พวกเขาต้องแยกทางมิฉะนั้นคนอื่นๆจากภูเขาไทซวนจะสามารถเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ ดวงตาของเย่ฟู่เทียนน่ากลัวอย่างไม่น่าเชื่อพวกมันดูเหมือนลึกอย่างไม่รู้จบราวกับหลุมดำสองหลุมในขณะที่เขาจ้องไปที่มังกรทันใดนั้นมังกรก็หงุดหงิดและเสียงคำรามต่ำดังมาจากเขาเขาสามารถสัมผัสได้ว่าจิตวิญญาณของเขากำลังติดเชื้อ สายฟ้าที่น่ากลัวยิงออกมาจากดวงตาของเขาไปทางเย่ฟู่เทียนแต่เขาสามารถสัมผัสได้ถึงพายุจิตวิญญาณที่กลืนเขา มังกรส่งเสียงคำรามสั่นสะเทือนแผ่นดินที่ฟ้าร้องไปในอากาศสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์นับพันตกลงมาจากท้องฟ้าเย่ฟู่เทียนจ้องมองเขาขณะที่เขาอาบด้วยฟ้าร้องไม่รู้จบและพูดว่าข้าจะถามเจ้าอีกครั้งเท่านั้นเจ้าจะถอนตัวออกหรือไม่ มังกรคำรามในขณะที่เขาได้ยินภัยคุกคามที่แน่ชัดในเสียงของเย่ฟู่เทียนเขากลายเป็นคนใช้ความรุนแรงอย่างไม่น่าเชื่อแต่เขารู้สึกว่ามีอันตรายอยู่ที่นี่ดูเหมือนว่ามนุษย์ด้านหน้าเขาจะกุมชีวิตของเขาไว้ในมือของเขาจริงๆถ้าเขาพยายามต่อสู้หรือกินผลไม้สิ่งต่างๆจะไม่ดีสำหรับเขาในภายหลัง ในท้ายที่สุดเขาไม่สามารถทนต่อแรงกดดันที่เย่ฟู่เทียนวางไว้กับเขาได้เขาส่งเสียงคำรามสั่นสะเทือนแผ่นดินอีกครั้งหนึ่งซึ่งทำให้อากาศสั่นสะเทือนเขาลุกขึ้นและบินไปทางภูเขาโดยทิ้งผลไม้ไว้เบื้องหลัง เย่ฟู่เทียนเดินไปที่ต้นไม้ข้างเขาหวันโชยี่กล่าวว่าผลไม้นี้เป็นไปตามเจตจำนงของเส้นทางอันยิ่งใหญ่แห่งฟ้าร้องและมันยังคงเติบโตเจตจำนงภายในจะแข็งแกร่งขึ้นในขณะนี้ เย่ฟู่เทียนพยักหน้าอืมร่างของเขาเฉือนในขณะที่เขารีบไปที่ต้นไม้และเก็บผลไม้แม้ว่ามันยังไม่โตเต็มที่แต่เขาไม่มีเวลารอ ก่อนหน้านี้มังกรปีศาจและการต่อสู้ของชายชราได้เกิดขึ้นเพราะพวกเขาทั้งคู่ต่างตั้งความหวังไว้กับผลไม้ชิ้นนี้แต่เย่ฟู่เทียนแตกต่างออกไปผลไม้ชิ้นนี้ไม่ใช่เป้าหมายเดียวของเขามันคงยังห่างไกลจากความทะเยอทะยานของเขา กระทืบเสียงที่ชัดเจนดังขึ้นนกฟินิกซ์น้อยและคนอื่นๆมองด้วยความตกใจขณะที่เย่ฟู่เทียนกัดผลไม้ชิ้นยักษ์เขากำลังกินมันอยู่ตรงนั้น นี่คืออะไร หวันโชยี่และหลัวเย่มองไปที่เย่ฟู่เทียนสิ่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างที่พวกเขาคิดสายฟ้าเล็กๆแวบๆจากปากของเย่ฟู่เทียนผลไม้ชิ้นนี้ใหญ่กว่าชิ้นก่อนแต่ดูเหมือนว่าเย่ฟู่เทียนจะกินเสร็จในเวลาไม่นาน สายฟ้าแลบไปทั่วร่างของเย่ฟู่เทียนชั่วขณะหนึ่งและภายในตัวเขาโลกของสายฟ้าก็ได้ก่อตัวขึ้นสายฟ้าที่น่ากลัวดูเหมือนไม่เคยหายไปมันวิ่งผ่านเขาไปทำให้จิตวิญญาณแห่งชีวิตของเขาต้นไม้โลกกลายเป็นต้นไม้แห่งสายฟ้าอวัยวะภายในและกระดูกทั้งหมดของเขาเต็มไปด้วยพลังแห่งสายฟ้า บูมเย่ฟู่เทียนก้าวไปข้างหน้าและเสียงระเบิดดังสนั่นจากเขาไปต่อกันเถอะเขากล่าว เขารู้สึกว่าระดับของเขาปลอดภัยขึ้นถ้าเขาสามารถรับผลไม้ได้ 2-3 โหลหรือ 200-300 ชิ้นและกินมันอย่างช้าๆในที่สุดเขาก็จะสามารถทะลวงไปสู่ระดับต่อไปได้ หากผู้ฝึกตนของพระราชวังศักดิ์สิทธิ์รู้ว่าเขาต้องการทำสิ่งนี้พวกเขาอาจจะพยายามฆ่าเขาผลไม้แต่ละชิ้นที่นี่มีค่ามาก แม้ว่าพวกเขาจะสามารถหาชิ้นส่วนของมันได้แต่คนส่วนใหญ่ก็จะเก็บมันไว้จนกว่าพวกเขาจะฝึกฝนจนถึงจุดสูงสุดของระดับของพวกเขาเขากำลังคิดที่จะทะลวงไปสู่ระดับต่อไปโดยการกินผลไม้เพียงอย่างเดียว นอกจากนี้ผลไม้ที่บรรจุอยู่ภายในมันจะไม่ถูกย่อยโดยธรรมชาติชั่วขณะหนึ่ง ทั้ง5คนเดินไปข้างหน้าตอนนี้พวกเขาได้เห็นความแข็งแกร่งของเย่ฟู่เทียนพวกเขารู้ว่าเขาคือผู้ที่ใช้ดาบแห่งภูเขาไท่ซวนดังนั้นพวกเขาจึงมั่นใจในตัวเขามากเขาอาจจะนำประโยชน์มากมายมาสู่พวกเขาในอนาคต หลัวเย่มองออกไปในระยะไกลนั่นอะไรน่ามันมีออร่าชีวิตที่แข็งแกร่งเช่นนี้ข้างหน้าพวกเขาเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยหมอกลึกลับราวกับว่าออร่าแห่งชีวิตได้แผ่กระจายออกแปรหว่องสวรรค์และโลก เย่ฟู่เทียนมองไปที่นั่นและเห็นต้นไม้สูงตระหง่านอยู่ที่นั่นมีหมอกลึกลับอยู่รอบนอกต้นไม้และดูเหมือนว่ามันจะเป็นออร่าแห่งชีวิตจริงๆเราไปดูกันเถอะกลุ่มก็เร่งเมื่อพวกเขาเข้าไปใกล้พวกเขาก็มองเห็นต้นไม้ยักษ์ที่ไม่มีใครเทียบได้ผลไม้ถูกเก็บไปหมดแล้วสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือมีลำธารอยู่ใต้หมอก มันคือสายธารแห่งการกำเนิดของหนทาง หัวใจของเย่ฟู่เทียนสั่นเทานี่เป็นสถานที่ในตำนานน้ำในลำธารนี้เป็นน้ำแห่งชีวิตในตำนานทุกหยดมีพลังในการช่วยชีวิตและสามารถนำชีวิตกลับคืนสู่กระดูกที่ตายแล้วได้ ในขณะนั้นบางคนกำลังอาบน้ำในลำธารแต่แท้จริงแล้วไม่ใช่เพื่อการชำระล้างแต่เพื่อซึมซับเจตจำนงแห่งชีวิต ชีวิตจะไม่เพียงมีประโยชน์ในการช่วยชีวิตเจ้าเท่านั้นผู้คนที่ฝึกฝนวิถีแห่งชีวิตนั้นแข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อคนที่มีออร่าแห่งชีวิตที่แข็งแกร่งจะมีร่างกายที่แข็งแรงมากและยากที่จะฆ่าได้ คนที่อาบน้ำในลำธารก็เห็นเย่ฟู่เทียนและคนอื่นๆเช่นกันพวกเขาเงยหน้าขึ้นมองผู้มาใหม่อย่างเฉียบขาดดวงตาของพวกเขาเย็นชาแต่ก็สวยงามมากเช่นกันพวกเธอทั้งหมดเป็นผู้หญิง หนึ่งในคนที่อาบน้ำในลำธารมีความสวยงามราวกับเทพธิดาแห่งชีวิตที่มีลักษณะประณีตของเธอเหล่านี้เป็นศิษย์ของพระราชวังศักดิ์สิทธิ์และมีความสวยงามมาอย่างไม่น่าเชื่อ ที่นี่เป็นสถานที่ที่ดีเย่ฟู่เทียนอดไม่ได้ที่จะประหลาดใจขณะที่เขาพูดเช่นนี้สายตาของพวกเขาก็ยิ่งเย็นลงรัศมีของพวกเธอถูกปลดปล่อยออกมาและพวกมันทั้งหมดก็ตกอยู่ที่เย่ฟู่เทียน เห็นพอหรือยังเสียงเย็นชามา ถ้าเจ้าไม่ว่าอะไรเจ้าช่วยจัดที่ให้ข้าหน่อยได้ไหมเย่ฟู่เทียนเดินไปข้างหน้าดูเหมือนว่าเขาต้องการเข้าไปในลำธาร ออกไปจากที่นี่แผดเสียงเย็นชาการแสดงออกของผู้หญิงหลายคนเปลี่ยนไปพวกเขาจ้องไปที่เย่ฟู่เทียน เย่ฟู่เทียนเหลือบมองไปรอบๆแล้วกล่าวว่าอย่ากังวลลำธารนั้นใหญ่มากข้าแน่ใจว่ามีที่ว่างสำหรับอีก 2-3 คน เขาเดินไปข้างหน้าในขณะที่เขาพูดสิ่งนี้และก้าวลงไปในน้ำโดยตรงเขาจะผ่านสถานที่ที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้ได้อย่างไรโดยไม่ประสบกับมันมันสามารถหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณแห่งชีวิตต้นไม้โลกของเขาและเสริมสร้างร่างกายของเขา ทันทีที่เขาก้าวลงไปในน้ำเขารู้สึกได้ว่าจิตวิญญาณของเขาเบาสบายอย่างเหลือเชื่อดูเหมือนว่าอวัยวะของเขากำลังผ่อนคลายมันเป็นความรู้สึกที่วิเศษมากพลังแห่งชีวิตคือพลังของทุกสิ่งในโลก นกฟินิกซ์น้อยและคนอื่นๆต่างเฝ้าดูเย่ฟู่เทียนอ้าปากค้างเขาแค่ไปเล่นน้ำเหรอ แม้ว่าคนอื่นจะไม่ได้อาบน้ำจริงๆพวกเขาก็ยังนำเสนอฉากที่น่ารักและจริงๆแล้วเขาทำอะไร หวันโชยี่กระพริบตาเขารู้สึกว่าภาพที่เขาคิดในใจออกมาพังทลายลงเล็กน้อยเขาจะไร้ยางอายจริงๆเหรอ หลัวเย่หน้าแดงเมื่อเห็นฉากนี้นี่มันต่างไปจากที่เธอคิดไว้มาก พลิกฟ้าสยบปฐพี The Legend of Futian ตอนที่ 1528 ได้คืบเอาศอก เมื่อผู้หญิงเหล่านั้นเห็นว่าเย่ฟู่เทียนเข้าไปในน้ำพุเจตอจำนงที่รุนแรงและจิตสังหารก็แผ่ซ่านออกไปทันใดนั้นน้ำพุทั้งหมดก็ปกคลุมไปด้วยเจตจำนงอันแข็งแกร่งของทางราวกับว่ามันเป็นสายฟ้าสีเงินสีขาวบริสุทธิ์ที่ไร้ขอบเขตที่เดินไปมาในฤดูใบไม้ผลิและว่ายไปทางเย่ฟู่เทียน บูมลมปราณอันยิ่งใหญ่พุ่งออกมาจากร่างของเย่ฟู่เทียนซึ่งกลายเป็นร่างสีทองที่เปล่งประกายและพลังอันตรายก็พ่นออกมาพร้อมกับเสียงที่แหลมคมและแหลมคมเย่ฟู่เทียนยืนอยู่ที่นั่นร่างกายของเขาใหญ่โตราวกับพระเจ้ายากที่จะสั่นคลอน ออกไปผู้หญิงที่สวยที่สุดคนนั้นซึ่งมีดวงตาที่เย็นชากำลังจ้องมองไปที่เย่ฟู่เทียน น้ำพุศักดิ์สิทธิ์ของเส้นทางอันยิ่งใหญ่ที่ซึ่งเทพธิดาทั้งหมดอาบน้ำทำไมข้าต้องออกไปด้วยเย่ฟู่เทียนพูดเบาๆพลังแห่งน้ำพุแห่งชีวิตเข้าสู่ร่างกายของเขาทันทีมันไหลผ่านแขนขาทั้งสี่ของเขาและลำตัวต้นไม้โบราณของโลกกลายเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์แกว่งไปมาภายในพระราชวังชีวิตดูดซับเจตจำนงของน้ำพุศักดิ์สิทธิ์ น้ำพุนี้มีความอุดมสมบูรณ์ของชีวิตที่มากเกินกว่าผลก่อนหน้านี้ของเส้นทางหากสามารถกลั่นและดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้อย่างสมบูรณ์โอกาสในชีวิตของเขาจะสดใสเพียงใดบางทีแม้แต่ร่างกายก็ยากที่จะทำลาย เมื่อความคิดของเขาเปลี่ยนไปต้นไม้โลกโบราณก็ดูดซับพลังนี้อย่างเมามันในชั่วพริบตาร่างกายของเขาดูเหมือนจะกลายเป็นกระแสน้ำวนอันน่ากลัวทำให้น้ำพุพุ่งเข้าสู่ร่างกายของเขาอย่างบ้าคลั่ง ในชั่วพริบตาเย่ฟู่เทียนรู้สึกท่วมท้นด้วยลมหายใจแห่งชีวิต ผู้หญิงในน้ำพุศักดิ์สิทธิ์ดูงุนงงเกิดอะไรขึ้น พวกเขาอาบในน้ำพุศักดิ์สิทธิ์ค่อยๆย่อยและซึมซับเจตจำนงของเส้นทางที่อยู่ภายในหลังจากที่ชายคนนี้ก้าวเข้าสู่น้ำพุศักดิ์สิทธิ์ร่างกายของเขาดูเหมือนจะกลายเป็นกระแสน้ำวนมันพยายามกลืนกินทั้งน้ำพุ หวันโชยี่และคนอื่นๆก็งงเหมือนกันผู้ชายคนนี้เขาตั้งใจจะกลืนน้ำพุศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมด หยุดเขาซะผู้หญิงที่นำหน้าดุทันใดนั้นผู้หญิงทุกคนในน้ำพุศักดิ์สิทธิ์ก็ย้ายไปหาเย่ฟู่เทียนในทันทีเจตจำนงแห่งเส้นทางผลิบานพร้อมกันและพุ่งไปทางเย่ฟู่เทียน ร่างกายทั้งหมดของเย่ฟู่เทียนดูเหมือนจะถูกหล่อด้วยทองคำและมีฟ้าร้องและฟ้าผ่าจำนวนมหาศาลพัดออกไปลมหายใจภายในร่างกายของเขาช่างงดงามและโดดเด่นอย่างยิ่งแม้ว่าเขาจะอยู่ในระดับของนักบุญศักดิ์สิทธิ์บริสุทธิ์เท่านั้นแต่ภายใต้แรงกระตุ้นอันสูงส่งนั้นแน่นอนว่ามันอยู่ที่ระดับลมปราณของนักบุญนิพพานศักดิ์สิทธิ์ นี่เมื่อหวันโชยี่และหลัวเย่เห็นสิ่งนี้หัวใจของพวกเขาก็สั่นเทาผู้ชายคนนี้แข็งแกร่งแค่ไหน ก่อนหน้านี้พวกเขาเคยเห็นเย่ฟู่เทียนกลืนผลไม้แห่งเส้นทางเมื่อเขาได้รับมันเย่ฟู่เทียนเป็นผู้ฝึกตนในความสามารถเหล่านี้อย่างแท้จริงดูเหมือนว่าเขาจะเก่งมากกว่าแค่ดนตรีและวิชาดาบ อย่างไรก็ตามแม้ว่าเขาจะแสดงความสามารถมากมายแต่การโจมตีของเย่ฟู่เทียนในเวลานี้ยังคงอยู่ในขอบเขตของทักษะดาบในฐานะที่เป็นเซิงจริงการปลอมตัวของเขาคือนักดาบนักดนตรีดังนั้นความสามารถทั้งสองนี้จึงมีบทบาทสำคัญในขณะที่ความสามารถอื่นๆทั้งหมดเป็นเพียงส่วนเสริมเท่านั้น เมื่อเห็นการโจมตีจำนวนมากเหล่านี้พุ่งเข้ามาหาเขาเย่ฟู่เทียนก็ชี้นิ้วไปข้างหน้าและพายุน้ำวนอันน่าสะพรึงกลัวของวิชาดาบก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าเขาห่อหุ้มการโจมตีทั้งหมดที่เข้ามาข้างใน ที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่านั้นก็คือเจตจำนงของดาบแห่งการทำลายล้างของทุกสิ่งยังมีพลังโจมตีวิญญาณศักดิ์สิทธิ์อีกด้วยศพปินออกไปและเทพธิดาจำนวนมากได้รับบาดเจ็บบางคนส่งเสียงคร่ำครวญในขณะที่เสื้อผ้าของคนอื่นเปื้อนเลือดของตัวเอง เย่ฟู่เทียนดูเหมือนจะไม่ปิดบังความอ่อนโยนสำหรับผู้หญิง เทพธิดาทางนั้นถูกซ่อนอยู่ภายในน้ำพุศักดิ์สิทธิ์นี้มีขึ้นเพื่อเป็นโอกาสในการพิสูจน์เส้นทางและทุกคนสามารถใช้ได้หากเทพธิดาทำตัวเย่อหยิ่งเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้อื่นใช้มันก็อย่าโทษข้าที่ไร้ความปราณีเย่ฟู่เทียนกล่าวขณะที่เขาก้าวไปข้างหน้าเจตจำนงของดาบนั้นอาฆาตเมื่อมันปกคลุมน้ำพุศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นก็คือน้ำในน้ำพุศักดิ์สิทธิ์นั้นลดลงอย่างต่อเนื่องและเย่ฟู่เทียนยังคงถูกกลืนอย่างบ้าคลั่งร่างกายของเขาเหมือนหลุมลึกระบายน้ำพุศักดิ์สิทธิ์ ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์หล่อเลี้ยงน้ำแห่งชีวิตของน้ำพุนี้และมันก็เป็นไปไม่ได้ที่จะขยับมันสามารถดูดซับเจตจำนงของมันได้เท่านั้นแต่เย่ฟู่เทียนเขาต้องการที่จะกลืนมันทั้งหมดหรือย้ายน้ำพุศักดิ์สิทธิ์เข้าสู่ร่างกายของเขาอย่างสมบูรณ์ ยิ่งกว่านั้นเขากำลังฝึกฝนเส้นทางแห่งการกลืนกินหรือไม่ ดูเหมือนจะไม่มีความรู้สึกใดๆของลมหายใจที่กลืนกินเส้นทางอันยิ่งใหญ่ดังนั้นเขาทำได้อย่างไร ผู้หญิงที่เป็นหัวหน้าเห็นว่าเย่ฟู่เทียนยืนกรานในท่าทีของเขาด้วยสีหน้าที่เย็นชาเธอปล่อยลมหายใจและก้าวไปข้างหน้าโดยกล่าวว่าเจ้าคัวอู้ว่าสถานที่นี้บริหารงานโดยพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ดังนั้นสถานที่แห่งนี้จึงเป็นของสิทธิ์ของพระราชวังศักดิ์สิทธิ์อย่างถูกต้อง พื้นที่ทดสอบนี้เดิมเป็นของพระราชวังศักดิ์สิทธิ์แต่ให้โอกาสคนนอกฝึกฝนทำให้พวกเขามีสิทธิ์แข่งขัน ศิษย์หลายคนของพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ไม่พอใจกับเรื่องนี้แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ยกเว้นบุคคลชั้นนำ 2-3 คน คนอื่นสามารถมาแข่งขันกับอัจฉริยะจากภายในเท่านั้นตามที่ผู้อาวุโสของพระราชวังศักดิ์สิทธิ์นี่เป็นการทดลองที่ทรงพลังสำหรับศิษย์ของพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ ผู้หญิงคนนั้นชื่อหลู่ชิงเหยาเธอเป็นศิษย์สายตรงของบุคคลสำคัญในพระราชวังศักดิ์สิทธิ์เธอกำลังเดินอยู่ในน้ำพุศักดิ์สิทธิ์และเมื่อร่างของเธอโผล่ออกมาจากน้ำพุศักดิ์สิทธิ์ชุดสีขาวสีเงินของเธอก็สะอาดสะอ้านพลังอันยิ่งใหญ่ที่ตอนนี้กลิ้งไปทั่วโลกในชั่วพริบตาโลกนี้กลายเป็นโลกแห่งความเยือกเย็นทุกอย่างกำลังจะถูกแช่แข็ง หลัวเย่ตัวสั่นเธอเหลือบมองลงไปที่มือและร่างกายของเธอมีน้ำค้างแข็งขาวราวกับหิมะปกคลุมร่างกายของเธอและดาบในพื้นที่โดยรอบก็แข็งตัวเช่นกันดูเหมือนความเย็นความสามารถในการสัมผัสโลกภายในของเธอลดลงอีกครั้งราวกับว่าเธอได้เข้าสู่พื้นที่อิสระ ในทำนองเดียวกันเย่ฟู่เทียนก็รู้สึกว่าการไหลเวียนของเลือดของเขาช้าลงเมื่อเจตจำนงอันเยือกเย็นของทางนั้นได้บุกรุกร่างกายของเขาซึ่งส่งผลต่อความรู้สึกของเขาเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้อยู่ในน้ำพุอีกต่อไปแต่ตอนนี้อยู่ในโลกที่เย็นเยือกการรับรู้ของเขาเกี่ยวกับโลกภายในช้าลงเช่นกัน ช่างเป็นเทคนิคที่ทรงพลังอะไรเช่นนี้มันส่งผลต่อการรับรู้ของผู้อื่นและนำไปสู่พื้นที่แห่งภาพลวงตาเย่ฟู่เทียนกล่าวอย่างลับๆที่ระดับการฝึกฝนความแข็งแกร่งของทุกคนแข็งแกร่งมากจนอย่างรู้ความประมาทใดๆเป็นเรื่องของชีวิตและความตายเมื่อความรู้สึกของการรับรู้ถูกจำกัดผลที่ได้จะทำลายล้าง ภายในหลู่ชิงเหยามองไปข้างหน้าอย่างเย็นชาและดวงตาของเธอก็เปลี่ยนเป็นสีขาวราวกับหิมะกระโปรงยาวของเธอปลิวไสวขณะที่เธอก้าวไปข้างหน้า โลกเต็มไปด้วยน้ำค้างแข็งที่ปลิวไสวพื้นที่อันกว้างใหญ่และไร้ขอบเขตกลายเป็นสีขาวเหมือนหิมะและทุกอย่างก็ช้าลงมันก็เหมือนกันกับร่างกายของเย่ฟู่เทียนน้ำค้างแข็งปกคลุมทุกสิ่งอย่างค่อยปนค่อยไปและเจตจำนงของหนทางจะยังคงบุกเข้าสู่ร่างกายของเย่ฟู่เทียนจนกว่าเขาจะหมดสติไป แต่ในตอนนี้ดูเหมือนเธอจะรู้สึกบางอย่างในทันใดคิ้วของเธอขมวดเข้าหากันเล็กน้อยเธอมองขึ้นไปที่ความว่างเปล่าราวกับว่าเธอรู้สึกถึงเจตจำนงที่มองไม่เห็นของเส้นทางที่ไหลระหว่างสวรรค์และโลกข้ามผ่านเจตจำนงที่รุนแรงและเยือกเย็นของทางนั้น บูม โลกของน้ำแข็งดูเหมือนจะพังทลายและแตกเป็นเสียงด้วยเสียงดังดาบจำนวนนับไม่ถ้วนก็ระเบิดออกทันทีฉีกความว่างเปล่าออกจากกัน สีหน้าของเธอเปลี่ยนไปเล็กน้อยราวกับว่าเธอมองลงไปที่เย่ฟู่เทียนเธอเห็นดวงตาดาบอันน่ากลัวคู่หนึ่งราวกับว่าดาบคมหลายเล่มทะลุผ่านดวงตาของเธอพุ่งเข้าใส่สายตาของเธอและผ่านเข้าไปในโลกแห่งน้ำค้างแข็งเจอวิญญาณดาบในส่วนลึกของโลก ในรูม่านตาของเธอเงาของเย่ฟู่เทียนดูเหมือนจะใกล้เข้ามาเรื่อยๆเธอเห็นอีกคนหนึ่งชี้ขึ้นไปในอากาศด้วยนิ้วของเขาและนิ้วนั้นก็เหมือนกับดาบวินาทีที่มันเกิดขึ้นเวลาดูเหมือนจะหยุดนิ่งอีกครั้ง อะแฮม ได้ยินเสียงครางอู้ยี่ในโลกของหิมะสีขาวเลือดไหลลงมาที่ปากของหลู่ชิงเหยาและหยดลงบนกระโปรงสีขาวของเธอจิตวิญญาณแห่งชีวิตที่แข็งแกร่งอย่างยิ่งห่อหุ้มร่างกายของเธอซ่อมแซมอาการบาดเจ็บของเธอด้วยความเร็วที่เหลือเชื่อ เมื่อมองดูเหตุการณ์ศิษย์ของพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ก็มาถึงด้านข้างของหลู่ชิงเหยาในชั่วพริบตาแต่หลู่ชิงเหยายังคงจ้องมองเย่ฟู่เทียนภายในน้ำพุศักดิ์สิทธิ์ดวงตาของเธอเย็นชามาก ยังมีน้ำอยู่ในน้ำพุศักดิ์สิทธิ์นี้หากเทพธิดาต้องการอาบน้ำด้วยกันข้าก็ยินดีที่จะทำเช่นนั้นเย่ฟู่เทียนกล่าวร่างกายของเขายังคงกินน้ำแห่งชีวิตในน้ำพุศักดิ์สิทธิ์ราวกับว่าเขาต้องการย้ายน้ำพุแห่งชีวิตที่หล่อเลี้ยงต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นี้มานานหลายปีเข้าสู่ร่างกายของเขาเอง เจ้าเป็นใครหลู่ชิงเหยาจ้องไปที่เย่ฟู่เทียน ไม่มีใครเลยข้าเซินจิงเย่ฟู่เทียนตอบ เซินจิงหลู่ชิงเหยาไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนแต่ตอนนี้เธอคงจำได้แล้วน้ำพุศักดิ์สิทธิ์กำลังแห้งด้วยความเร็วที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเธอไม่สนใจที่จะลงไปอีกแต่ยืนอยู่ที่นั่นมองดูทุกสิ่งจากที่นั่น เธอไม่เชื่อว่าเซินจิงเป็นใครไม่มีใครสามารถทำลายเทคนิคของเธอได้ในขณะที่เธอเป็นศิษย์โดยตรงของพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ และหลายคนที่อยู่ข้างหลังเขามีอารมณ์ที่ไม่ธรรมดานอกจากนี้วิชาดาบที่เขาเคยใช้มาก่อนมีแนวโน้มสูงจากภูเขาไท่ซวน ไม่นานน้ำพุแห่งชีวิตก็แห้งสนิทมันถูกดูดซับโดยเย่ฟู่เทียนในเวลานี้เย่ฟู่เทียนถูกห่อหุ้มด้วยลมหายใจแห่งชีวิตที่อุดมสมบูรณ์เจตจำนงของหนทางนั้นเป็นเหมือนรังไหมที่ทำให้เย่ฟู่เทียนรู้สึกว่าพลังแห่งชีวิตมีชีวิตชีวาอย่างไม่น่าเชื่อราวกับว่าคลื่นของแม่น้ำไหลผ่านร่างกายของเขา เย่ฟู่เทียนหลับตาลงและรู้สึกว่าน้ำพุแห่งเจตจำนงแห่งวิธีนี้เพียงพอที่จะสนับสนุนการฝึกฝนของเขาจนถึงอาณาจักรเหรินหวงแน่นอนหลักฐานก็คือเขาสามารถเจาะทะลุส่วนอื่นๆได้ ตอนนี้ถ้าเขาสามารถขัดเกลาพลังเหล่านี้ได้อีกเมื่อตอนที่การกระทำแห่งความเข้าใจอย่างถี่ถ้วนประทุเจตจำนงอันมีชีวิตชีวาของวิถีทางที่พุ่งพล่านอยู่ภายในร่างกายของเขาจะไม่อยู่ใต้ขั้นนักบุญนิพพานศักดิ์สิทธิ์ ว่าแต่ในพวกท่านมีใครบ้างที่ได้รับผลของเส้นทางนั้นบ้างข้ามีเพื่อนคนหนึ่งที่ฝึกฝนเจตจำนงแห่งชีวิตและต้องการยืมผลไม้แห่งหนทาง2-3อย่าง เย่ฟู่เทียนเห็นว่าหลู่ชิงเหยาและคนอื่นๆจากพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้จากไปหลังจากที่สัมผัสได้ถึงเจตจำนงอันยิ่งใหญ่ภายในร่างกายของเขาแล้วเขาก็นึกถึงเซียชิงหยวนถ้าเขาไม่ได้ช่วยอะไรให้เซียชิงหยวนก็ดูไม่มีเหตุผล หวันโชยี่และหลัวเย่จะกองที่เย่ฟู่เทียนตะลึงผู้ชายคนนี้ได้กลืนชีวิตไปทั้งน้ำพุตอนนี้เขาต้องการที่จะไปปล้นสิทธิ์ของพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ต่อไปหรือไม่ และหลู่ชิงเหยามีความแข็งแกร่งเป็นพิเศษพวกเขารู้สึกถึงความกล้าหาญของเธอเมื่อเธอปลดปล่อยเจตจำนงแห่งหนทางเมื่อพิจารณาจากสถานะของเธอแล้ว เธอน่าจะเป็นลูกศิษย์โดยตรงของพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ หลังจากที่เย่ฟู่เทียนกลืนน้ำพุแห่งชีวิตเขาต้องการขโมยผลไม้แห่งเส้นทางเพื่อเพื่อนๆของเขา นี่คืออะไร มันช่างโอ่อ่าเกินไป แม้แต่หลัวเย่ก็พบว่ามันทนไม่ได้เล็กน้อยเขาไม่มีมารยาทกับผู้หญิงจริงๆเหรอ ถ้าเธอรู้เพียงว่าเย่ฟู่เทียนกำลังจะขโมยความงามของพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ต่อหน้าเธอเพื่อผู้หญิงคนอื่นเธอจะคิดอย่างไร ใบหน้าของหลู่ชิงเหยาเปลี่ยนเป็นสีขาวและเขียวความหนาวเย็นในร่างกายของเธอกวาดไปทั่วโลกน้ำค้างแข็งเหนือท้องฟ้าแผดเสียงคำราม ในฐานะศิษย์สายตรงของพระราชวังศักดิ์สิทธิ์แม้ว่าความงามของเธอจะพูดไม่ได้ว่าไม่มีใครเทียบได้ในโลกนี้แต่ก็ยังโดดเด่นเธอเป็นธิดาแห่งสวรรค์ที่น่าภาคภูมิใจเสมอมาเธอเคยได้รับความอับอายขายหน้าเช่นนี้เมื่อใด เย่ฟู่เทียนรู้สึกหนาวสั่นกระซิบใต้ลมหายใจของเขาว่าถ้าเราต่อสู้กันจริงๆข้าเกรงว่าเทพธิดาจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่เพียงพอข้าไม่อยากทำร้ายท่านจริงๆไร้ยางอาย ศิษย์ประจำแต่ละคนจากพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ซึ่งอยู่ถัดจากหลู่ชิงเหยามีใบหน้าที่งุนงงพวกเขาไม่เคยเห็นคนหน้าด้านและไร้ยางอายเช่นนี้มาก่อน